สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาทำขนมชั้นเนาะจ้ะแป้งสำเร็จรูปสำหรับขนมชั้นเนาะค่ะซื้อมาจากเคิร์นนะจ๊ะนี่3 ยูโร 4 ยูโรนะจ๊ะแล้วก็มีมะพร้าวเนาะจ้ะมะพร้าวคนกับน้ำตาลทำให้สุกให้อุ่นๆแล้วก็พอน้ำเดือดปุ๊ดๆน้ำกะทิเดือดแล้วเราก็ปล่อยให้เขาเย็นแล้วก็มาผสมกับแป้งตอนที่ทำไม่ได้ดูเนาะค่ะเนาะก็พิมพ์ก็มีพิมพ์ซิลิโคนมีสีเนาะค่ะก็มีน้ำเฮโรบอยเนาะค่ะเนาะเหลือนิดเดียวเอง แล้วก็มีน้ำมันสำหรับทาพิมพ์เนาะค่ะแล้วก็มีพิมพ์อันนี้จ้ะพิมพ์ซิลิโคนเนาะค่ะอันนี้ก็ทาไว้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูอันที่กำลังหนึ่งแล้วนะคะเนาะเพื่อนตอนแรกคิดว่าเอ๊ะที่ทำคลิปวิดีโออะไรเนาะวันนี้โอเคทำอันนี้จ้ะเนาะไปดูกันจ้ะก็ผสมสีสามสีมีสีขาว สีเขียว สีชมพูเฮโรบอยค่ะเนาะไปต่อจ้ะนี่ค่ะก็น้ำเฮโรบอยน้ำสีเขียวธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นสีผสมอาหารเนาะค่ะไม่มีใบเตยจ้ะอันนี้ก็เป็นสีขาวธรรมดาค่ะนี่จ้ะสีขาวไม่ต้องใส่อะไรเนาะค่ะก็ปานๆนี่แหละค่ะ อันนี้ก็สีเขียวผสม อันนี้ก็สีเฮโรบอยน้ำเฮโรบอยเนาะอันนี้ก็ได้10 นาทีแล้วเนาะค่ะนี่ก็ได้ไปแล้วหนึ่งสองสามสามชั้นนะแล้วคิดว่าทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะก็ตอนผสมแป้งก็บ่ได้ถ่ายให้ดูเด้อค่ะเด้อก็ไม่ยากจ้ะผสมแป้งมัน แป้งมันแป้งข้าวเจ้าเนาะถ้าใครไม่มีแป้งสำเร็จนะคะเนาะเราก็เอาแป้งสำเร็จใส่ แล้วก็แป้งมันนิดนึงแป้งข้าวเจ้านิดนึงเนาะค่ะผสมกัน ก็ไม่เยอะจ้ะเนาะถ้าใครมีแป้งสำเร็จรูปก็คนใส่กะทิ เอากะทิอุ่นลงไปคนเลยจ้ะแล้วก็กรองเนาะค่ะแล้วก็นำแป้งไปกรองแล้วก็มาแบ่งสีสามสีอย่างนี้แหละค่ะเนาะนี่จ้ะเปิดบ่อยก็บ่ดีจ้ะโอเคค่ะนี่แหละจ้ะเนาะมาดูตอนสุกแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคจ้าวันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วจ้ะทำเผื่อไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะนึ่งปลานิลไว้พรุ่งนี้กินเลิกงานมาเหนื่อยๆก็จะได้ไม่ต้องมาทำเนาะข้าวหุงไว้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็เลิกงานมาก็อุ่นร้อนๆกินเนาะค่ะเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวมาพักดูตอนหยอดชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆโอเคจ้า ช้อนเล็กไป แล้วก็จับมือเดียวด้วย ขออภัยเด้อจ้าเด้อ สีผสมกัน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ถ้าทำกินเองก็บ่เป็นหยังเนาะ เซฟขายแล้วก็ต้องระวังนะจ๊ะ มาจ้า มาช่วยกันทำขนมชั้นเนาะ เอาโชคเอาลาภปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ปีใหม่ โอเคจ้า ก็ปิดฝา พยายามเช็ดฝาให้แห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็ตั้งเวลา 5 นาทีเนาะค่ะเนาะ โอเค ก็มาดูตอนสุกเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ ตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ อันตอนนั้นก็แกะออกบ่ได้ ตอนนี้ก็ให้เย็นก่อนเนาะค่ะ เสร็จแล้วล่ะ สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อน วันนี้ก็มาทักทายตอนผสมแป้ง ตอนทำไม่ได้ทำให้ดูเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะเนาะ ขนมชั้นเราสวยๆ นะคะเนาะเพื่อนๆ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ยังไม่เย็นจ้ะ แต่ว่าก็แกะออกเลยค่ะเนาะ แกะง่ายจ้ะ ถ้าพิมพ์เราใส่น้ำมันเนาะค่ะเนาะ จ้า ขนมหวานๆ เอาโชคเอาชัยปีใหม่มานี่เนาะ ปีหน้านี่ คริสต์มาสนี่จ้ะ คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ไทยเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นดาว เป็นอันรูปกลม หัวใจ รูปกดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะเพื่อน โอเคจ้า ก็ขอตัวไปหยอดพิมพ์ต่อเนาะค่ะ ก็ไงก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ขอบคุณ FC ใหม่เก่าทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับชมด้วยมีความสุขและก็ได้ความรู้ไปเนาะ แต่ว่าตอนที่ผสมแป้งก็ขออภัยหลายๆ จ้ะ แล้วก็มีแป้งสำเร็จ ใครมีแป้งสำเร็จสำหรับขนมชั้นก็ผสมกับน้ำกะทิ ก่อนทำเอาน้ำกะทิกับน้ำตาลเกลือนิดนึง เอาลงไปทำให้น้ำกะทิอุ่นให้ร้อนก่อนนะคะ เดือดหน่อยๆ แต่มันจะเดือดจนน้ำกะทิแตกมันจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็เอามาให้พักให้เย็น แล้วก็มาผสมกับแป้งสำเร็จรูป ก็แป้งขนมชั้นก็มี แป้งมันใครที่ทำเยอะทำน้อยแป้งมันก็100 กรัม แป้งข้าวเจ้าก็50 กรัม แป้งเท้ายายม่อมใครมีก็ใส่ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไม่เยอะและก็ทำไม่ยากเนาะค่ะก็สวย ก็น่ารับประทานเนาะค่ะก็ขออภัยจ้ะที่ไม่ได้ทำให้แบบรายละเอียดตอนผสมแป้งก็ไม่ได้ทำให้ดูเนาะก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้ะก็ทำง่ายๆเองจ้ะ เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนท่านเพื่อนก็ขอตัวไปหนึ่งอันที่เหลือให้สุกก่อนเนาะค่ะทำให้สุกก่อนเนาะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเลยด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อน